Microsoft รับคนตลอดเวลาและหาคนไม่เคยได้
เออ จริงเหรอทำไมอ่ะ
เออขาดขาดคนตลอดเวลามากเพราะว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ skill ที่เราอยากได้อะ
เออ
ไม่ตรงกับที่มหาลัยป้อนมา อย่างถามคำถามถ้าเกิดไปถามเอช
เออ อืมอืม
อาร์ ง่ายๆเลยตำแหน่งผมอะผมอยากได้คนที่รู้เรื่อง tech คุยรู้เรื่องเข้าใจธุรกิจคณะไหน
ก็พวกแบบอ่าวิศวะไม่ก็บริหารบัญชี
มันก็จะเป็น skill gap สมมตินะเราบอกวิศวะคอม
อ่า
วิศวะคอมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องธุรกิจ ไม่ได้เก่งเรื่องสื่อสาร
อ่า
ถ้าบัญชีอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเทคนิค
ต้องเขาต้องการหา combination ถูกไหมแต่มัน่ก็ยากที่มันจะ
ใช ใช่
combine ด้วยกันได้ถูกไหม
ถูกถูกถูกมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมอยากได้เด็กวิศวะที่ไปทำกิจกรรมอ่าอาจจะได้เปรียบเป็นหนึ่งเพราะว่าคนรู้เทคนิคมา
อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่เขาเรียนมาหลักสูตรอ่ะมันเก่าประมาณนึงละสมมุตินะเราเรากำลังพูดถึงการที่อยากได้คนมาสอน
อืม อืม
cloud อ่ะ
อืม
แต่คณะยังไม่ได้ใช้ cloud คณะยังใช้สมมตินะคุณซื้อ
อืม
NVIDIA มา คุณยังใช้ local อยู่ตรงนั้นอ่ะยังใช้เครื่องอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ว่าในการทำงานจริงอ่ะผมไม่ต้องมีเครื่องละผมกด
อ่า
config เอาเป็นปุ่ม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 เพราะว่าทุกอย่างเป็น cloud หมดแล้วอ่ะแต่คณะทำแบบนั้นไม่ได้
อือฮะ
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคณะสามารถขอตังค์ร้อยล้านเนี่ยซื้อ จี พี ยู ได้ แต่ว่าไม่สามารถซื้อ cloud คนละหมื่นให้นักเรียนได้